สวัสดีทุกท่านนะวันนี้ก็มาพบกับผมโจ๊กเรนเจอร์ตามเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวเจ้า นี่กันเลยนะ เป็นรถไฟ limited นะครับ จากเป็น minifigure จากเซเว่นเลยดีกว่าเขาทำมา แต่ผมก็เอามาผมซื้อมาในราคาที่ยี่สิบห้าบาทนะมันก็เป็นได้หลายอย่างเหมือนกันตัวนี้ก็สามารถเป็นรถไฟ นี่ก็คือรถไฟ ดูกันนะว่ารถไฟเท่ไหมเหมือนรถไฟของโทคิวเลสเลย ไม่ต่างกันเท่าไหร่ นี่ก็เดี๋ยวมันสามารถกลายเป็นสามร่างได้ก็คือหุ่นยนต์ รถไฟ แล้วก็รถไฟสว่านนะครับอ่ะกลายเป็นรถไฟสว่านให้คุณตัวตรงนี้ไหมครับ คุณก็จับตรงนี้มา ดึงออกมาครับปึ๊บ เป็นสว่านตัวตัวเลย อันนี้คุณก็พับเก็บครับ เก็บเลยนะครับคุณก็สวยสว่านนะมาต่อตรงนี้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับต่อให้ดูอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ โอเคนี่ผมเพื่อผมต่อเสร็จก็จะเป็นนี้ เป็นรถไฟหัวสว่านละสวยงามครับไฟหัวสว่านอ่าอ่าแล้วพอจะการพอเราจะการหุ่นยนต์นะให้ถอดรถไฟหัวสว่านออกไงแล้วก็ให้เรานะครับหักแขนให้ตั้งให้ตั้งรถไฟอย่างนี้อ่ะอ่ะไม่รู้ติดได้ไงวะแป๊บหนึ่งนะครับไอตัวหัวนี้ผมก็จะวางไว้ตรงนี้นะ ส่วนตัวของผมก็จะเป็นอย่างนี้อ่ะพอเสร็จแล้วมันสั้นกว่าอันเก่าแล้วก็ไม่มีหัวจรวดนะวิธีการให้เราตั้งรถไฟอย่างนี้ครับแล้วก็แบบนี้ออกครับแบแบออกเลยนะครับ แต่กล่องกล่องไอกล่องตัวนี้ครับผมเอาเนี่ย box art อะกล่องมันอะผมก็เอาอันนี้ก็เป็นอย่างนี้มันจะเดือดเป็นโค้งนี้ข้างนี้ถ้าเรารถไฟจะเป็นอย่างนี้เลยโล่งโจ้งเลยนะครับ แล้วก็หักอะไรครับตึ๊บหักได้นะครับไม่ต้องห่วงว่าจะหักอะไรต้องกล้าไม่กล้าก็ไม่ต้องลองครับแขนก็จะเป็นนี้ไม่เป็นตัวที่ขาอ้าไม่ได้นะตัวที่เป็น figure ที่ไม่ค่อยทำสมดุลเออไม่ค่อยทำมาดีอะไรแต่ในราคานี้ก็เก็บสะสมได้นะก็ไม่ยากถ้าคุณคิดว่าคุณของเล่นกระจอกแล้วมันเป็นคุณค่าทางจิตใจครับ ก็เป็นอย่างนี้อ่ะเอาหัวมาครับเป็นกระทิงเลยตื้อแบบนี้เลยขาก็เปลี่ยนมาได้นิดนึงอ่ะอาก็อาได้นะแต่อานิดนึงประมาณนี้โอเคเสร็จแล้วไอหัวจรวดนี้คุณสามารถติดตรงนี้ก็ได้หรือติดข้างหลังนี้ก็ได้นะก็วันนี้พบเออไม่ใช่ดิลาก่อนนะครับ ไปแล้วไปจริงๆนะไปแล้วไป